สวัสดีครับ รัตนพงศ์พาเที่ยว
Used to hide
ผมคิดออกแล้วครับว่า
serenade
จะเฮ็ดอีหยัง
careless
จะเรียกมันว่าอีหยัง
something
ตอนนี้ผมก็
inside
ไปตัดไม้ไผ่มาแล้วครับผม
in their mind.
พอดีมีพี่คนนึงเขาให้ครับ ให้ไม้ไผ่มา ก็เลยไปตัดนะฮะเขาให้สองกอเลยง่ายๆครับผม ก็เลยไปตัดเอาซาเล้งครับซาเล้งไปลากมา ตัดเสร็จก็ลากมา
I swear, even in my sleep, I hear it like the memory.
ก็ยี่สิบก็ลำฮะก็จะจะลากมาประมาณวันละยี่สิบก็ลำประมาณนี้ครับ ยี่สิบกว่า ด้านหน้านี่ก็จะเป็นปลาข้าวโพดฮะสูงแล้วครับ น่าจะเกือบท่วมหัวแล้วครับผม ด้านขวานี่ก็เอ่อจะเป็นกระต๊อบนะครับผม เป็นกระต๊อบเป็นกระท่อมนะครับผม บ้านของพี่เนี่ยครับผม บ้านของพี่ที่เขาให้เอ่อ ไม้ไผ่ผมนะครับผม เป็นไม้เลี้ยงนะครับ ไม้เลี้ยงเอามาเฮ็ดนี่มันจะบ่คันนะครับผมบ่เหมือนไม้ลวกนะครับไม้ลวกมันจะขนมันเยอะ นะครับ มันจะคัน ก็มีทางบ่ใหญ่ครับผม ด้านซ้ายมือนี้ก็ จะเป็นข้าวโพดฮะข้าวโพดนี่ก็เป็น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ คนก็กินได้ฮะแต่ว่าเขาจะขายตอนมันฝักแก่แล้วนะครับ แข็งครับผม มันไม่ค่อยแซ่บคือข้าวโพดหวานนะครับ เนี่ยครับ ข้าวโพดครับผมกำลังเคี้ยวเลยเขาฉีดยาฆ่าหนอนลงใส่ปุ๋ยเรียบร้อยครับเขียว สวยครับผมอากาศ เย็นๆฮะ ตอนเช้านี่ก็ประมาณ สิบสามองศาครับ พิษณุโลกสิบสามองศาครับณตอนนี้เลย หนาวครับห่มผ้าห่มสองผืนบอยู่ครับผม แอร์ไม่ต้องเปิดครับบ่มีแอร์ครับ ลูกทุ่งฮะ นี่แหละชีวิตคนชนบทครับผม ที่ผมมาอยู่เนี่ย จริงๆแล้วผมก็เอ่อเจ๊งครับผมเฮ็ดเอ่อหมูกระทะ เจ๊งครับผมขายรถไปสองคันบ่เหลือจักบาทครับผมกลับบ้านนะครับผมมาอยู่บ้านก็เลยว่าจะคิดอีหยัง ทำอีหยังดี ก็เลยคิดว่าเออ ลองมาทำอะไร วันนี้ก็เลยคิดออกครับว่า ผมคิดว่าจะเอื้อนมันว่าอีหยังดี
Mine.
เดี๋ยวจะบอกไว้ตอนเกือบๆท้ายคลิปนะครับผม นะครับก็ขับไปเรื่อยนะก็ต้องเอียงเพราะว่าถนนมัน โค้งนะครับผมก็ต้องเอียงรถหรือว่ากระทั่งต้องลงจากรถนะครับผม ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นถั่วครับผมถั่วเขียวครับถั่วเขียว นะครับกำลังขึ้นละประมาณสัก สามสี่ห้าเซนไอ้ห้าเซนแล้วครับได้ห้าเซนแล้วครับสูง ส่วนโค้งตรงนี้ก็โอเคครับมันมันโค้งไม่ได้เพราะว่าไม้ไผ่มันยาวนะครับผม ผมก็ต้องลงจาก รถ ซาเล้งนะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ค่อยๆเลี้ยวไปเลี้ยวไปนะครับแล้วบิดช้าๆบิดเร็วก็ได้ครับผม บิดเร็วนี่แล่นหนีเลยครับ ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้ครับผม ที่เห็นข้างหน้าขวามือนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับป่ากล้วย ก็ว่าเยอะครับผม ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ต้นประมาณนี้ครับ เป็นกล้วยน้ำว้าครับ ทางก็เป็นลูกรังนะครับผม จริงๆถนนที่บ้านก็เป็นลาดยางแล้วนะครับผมแต่ว่าตามท้องไร่ท้องนาก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ประมาณสัก บ่ายสองนะครับผมแต่ว่าอากาศเย็นครับผมเย็นเย็นสบายสบายถ้าตกดึกมาก็หนาวครับผมอย่างที่บอกไว้ สิบสามองศาครับ อันนี้ก็จะข้ามฮะเป็นเหมือง หรือคลองชนนะครับผมคลองชนที่บ่มีน้ำคลองชลประทานที่บ่มีน้ำเลย จะมีก็จะช่วงช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ก็ต้องลงจากรถนะครับ เพราะว่ามันโค้งหักศอก ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับผม ครับแต่ตรงนี้ก็ขับสบายแน่ครับมันโค้ง
ไอ้ไอ้นี่ผม
นิดหน่อยนะครับเลี้ยวง่าย โดยที่ไม่ต้องลงจากรถนะครับ
สวัสดีครับน้าปาน
อย่างที่บอกไว้นะครับภาษานี่เป็นภาษาพิษณุโลกนะครับผม ภาษาพิษณุโลกจะออกไทย กึ่งลาวนะครับผม ภาษาไทยภาษาอีสานปนกันนะครับผม สำเนียงจะออกเอ่อไทยนิดนึง ส่วนซ้ายมือนี่ก็จะเป็นที่ผม ทำไว้ที่ลงไว้เมื่อก้อนหน้านี้ครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงอีกนะด้าน ตรงเขียวๆนั่นก็จะเป็น สวนผักครับผมผักที่ปลูกไว้เก็บกินนะครับผม ผมนั่งคิดไปคิดมา ตัดไม้ไผ่ตัดไปตัดมาคิดไปคิดมาอ๋อจำได้นึกแล้วนึกออกแล้วว่าจะเอ็ดอย่างครับผม ตรงนี้ผมจะให้คำว่ารีสอร์ทแล้วกันครับผม เจ้งรัตนพงษ์หมูกระทะมาแล้ว ตรงนี้ก็จะทำเป็นรีสอร์ทแล้วกันนะครับ ก็เอ่อทำเสร็จแล้วก็อาจจะตั้งชื่อเป็น รีสอร์ท and ฟาร์มนะครับผม รีสอร์ท and ฟาร์มหนูนะครับผม เดี๋ยวส่วนหนูหันผมก็เริ่มเลี้ยงแล้วครับผมเริ่มเลี้ยงได้เกือบยี่สิบตัวแล้วล่ะ ก็ไปแล้วครับผม ไอ้พืชน่ะมันเสร็จไปแล้วล่ะ เหลือแต่ตรงไอ้ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านตัวรีสอร์ทนะครับกำลังเริ่มทำนะครับผม นี่ตรง นี่ก็เริ่มทำแล้วฮะ ห้องเล็กๆครับ นอนได้ ถ้าเสร็จก็จะนอนได้อยู่ประมาณสองคนนะครับ หนึ่งคนหรือสองคนครับผม สบายๆนะฮะ บันไดก็ยังไม่ได้ทำให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศติดกับสระน้ำนะครับผม นี่ครับที่ผมชอบมานั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นประตูครับประตู นี่เป็นประตูทางออกนะครับผมทางออกทางเข้านะครับ บรรยากาศก็โอเคครับลูกทุ่งครับชนบท ก็ประมาณนี้ครับ อากาศเย็นๆฮะ ตอนเช้ามานั่งจิบกาแฟครับผม เบิ่งนกเบิ่งป่าเบิ่งน้ำครับผม ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้ แล้วผมจะมาอัปเดต ให้ดูอีกไหมนะครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับบายบายรัตนพงศ์ พาเที่ยว สวัสดีครับ